ทีใส่ไอ้นู่นใส่อ้นี่เราก็ไม่แน่ใจว่าทําบางคนเขาก็ทําเพื่อโปรโมทอย่างอื่นแล้วก็ทําเข้ามาเล่นๆน่ะนะไม่รู้ว่าทําจริงไหมเวลานั้นก็จะเข้าไปคอมเมนต์เข้าอะไรอยู่เห็นนะถ้าสวนกันหนูเปิดร้านเป็นเวลาเหรอท,ที่ที่กระบี่อย่างนี้ก็ขายข,ขนมด้วยสิใช่ไหมขายขาเจีบแขนเขาบอกว่าถามว่าไอ้แผ่นความร้อนเนี่ยที่ใช้ไฟฟ้าเหมือนขึ้นไฟฟ้าใส่กับแผน่นแผ่นผ้าเปียก,กชื้นตัวนำมันจะ สิ่งที่เราดิน้นโลนมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยมันก็เห็นก็ซ้ำๆมันก็เบื่อจะให้ไปทําไ <c oughs> อเป็นไอนี่ตัวเองเราไปวิ่งไปวิ่งแล้วทีนี้เส้นเข้าเข่าเส้นเข้าเข่าเสร็จก็ปิดระได้ไล่สดอืมโหย,ยังไม่ละลายเลยดังอีกนิดนึง <c oughs> อีกนิดตัวจังหวัดก็โอ๊ยมัน รถมันติดน้ำมันท่วมไม่ค่อยอยากจะอยู่เท่าไหร่แต่ว่าออกมาอำเภอในสิ่งที่เราดิ้นรนมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยมันก็เห็นก็ซ้ำาๆมันก็เบื่อจะให้ไปทำทำกางคืนโอ้ยมันยังไม่ทำดีกว่าทำแล้วเดี๋ยวมันผัดมันอยู่ในบ้านแล้วมันกินไอเนี้ยก็เลยตำพริกแกงไว้พวกที่ถึงทุกคนเลยเพื่อนเนี่ยอีเวลายิ่งเห็นรูปเห็นภาพเห็นอะไรนะที่เราเคยไปเที่ยวไปกินไปนอนไป เอตัวจังหวัดก็โอ้ยมันรถมันติดน้ำมันท่วมไม่ค่อยอยากจะอยู่เท่าไหร่แต่ว่าออกมาอำเภอก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยบ้านก็ซื้อแต่ที่ไว้ถมไว้แต่ที่ตัวนี้สวยที่สวยทของโบอะของพี่แต่ก่อนก็ขายแต่ว่าแต่เห็นเห็นเห็นเยอะเ่าไม่เห็นไอ้นี่เลย แต่ครูที่ส,รสารศาสตร์ก็เขากระจัดกระจายกันไปเยอะแล้วนะคนเก่าๆคนละจังหวัดโอ้โหกำลังทานอยู่สบายเลยนี่ลูกค้าไม่เยอะใช่ไหมตอนนี้หนูเปิดร้านอยู่เหรอทั้งเปิดร้านทั้งขายแล้วคุณเตรียมเพรกลับไปแล้วไอ้บามิงโกดีบามิงโกไม่รู้เสียงดังหรือเปล่านะเสียงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ หนูได้ได้ทําไปเปิดเพจปันเยอะเลยเอย้เราก็เคยทําเพจไว้แต่เรายังไม่เปิดหรือยังไม่ได้เราเปิดไว้แล้วแต่ชื่อว่าก่้ยก้วยแต่ก็ยังไม่ได้สมัครเดี๋ยวก็จะมาอยู่หลังบ้านนี่แหลคะค่ะไม่ทําอะไรหรอกทําแต่งานบ้านทุกวันนี้งานบ้านก็เหมือนกับว่ากลายเป็นคนได้ เรื่องอกฎข้อห้ามต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คอยดูวันที่6ตุลาบอกว่า6ตุลา,าผนมาผนมาทำไงดีอันจะไปอยู่ที่มาอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้พ่อแฟนเขาให้ที่อยู่ที่ประจีนเขาให้เขากลัวลูกเขาไม่ไปอยู่นู่นเนาะของเรา30กว่าปีนอ้องพี่สอนมาเนาะของโบก,กี่ปี มันอิ่มตัวจริงๆหละมันเหมือนกับว่ายัางโบนี่ยโอ้ยมีแนวทางออกมาได้แล้วหลายคนเขาก็ออกไม่ไหวอย๋ยเพิ่งดีกว่าเดี๋ยวมันจะแสบคอไปไหนกันหมดนอเพื่อนเพื่อนนพักเดี๋ยวว่าจะลายลายคุยกันอยู่คุยทางเฟสทางอะไรกันอยู่หายหายหน้าหายตากันไปเยอะแล้วชีวิตแต่ละคนเนาะต่างคนก็ต่างดีนั่งก็จะไปไลฟ์อีกช่องนึง ได้เตรียมตัวว่าจะคุยอะไรกลับมารีบๆห่วงตากผ้าห่วงตากไอ้นู่นไนี่ไอตัวอย่างมันพี่จําไม่ได้นะที่พี่ย้ายมาจากสารสาสตร์เลยลาออกเนะี่ยพี่มาอยู่นี่เลยหลังนี้ทีนี้ว่าอยู่เสร็จแล้วจะก็ดูแลตัวเองออกไปวิ่งมั่งกับน้องมั่งไปวิ่งอะไรไปวิ่งแบบสิบกิโลสิบกิโลกว่าอย่างนี้ไปวิ่งสามสามอ้า นั่งก็จะไปไลฟ์อีกช่องหนึ่งทำอะไรเลยอีกช่องก็ยังไม่ได้ไลฟ์อีกช่องหนึ่งเดี๋ยวจะไปไลฟ์อยู่ว่าจะไลฟ์อะไรเดี๋ยวให้เลยเที่ยงเลยอันนี้ไปก่อนคนกําลังพักไขมันเร็วมีอะไรมัง่งแต่ที่นี่ใช้น้ำมันก็ใช้แต่น้ำมันมะพร้าวทอดอาหารผัดอาหารทอดอาหารเอาที่มันดีๆกับสุขภาพหน่อยนะแก่แล้วฝนก็ชอบนะชอบฝนแต่อยู่ที่นี่ยังไงกันเลย่ อยากจะให้มันเป็นฤดูหนาแล้วไม่ไม่ได้เป็นอะไรโบพี่ไปวิ่งไงพี่ไปวิ่งแล้วไปจ็อกิง้งไปออกกําลังกายอยู่สนามเสร็จแล้วเส้น <c oughs> ก็ลายลายคุยกันอยู่คุยอยู่ทางเฟสทางอะไรกันอยู่หายหายหน้าหายตากันไปเยอะแล้วชีวิตแต่ละคนเนาะต่างคนก็ต่าง <c oughs> ขายดิบขายดีลูกค้ายเยอะเยอะสวัสดีค่ะ <c oughs> จ็บคอไม่หายสักที <C oughs> <C oughs> มาเด้อมาเป็นเพื่อนยายพิษหน่อยยายพิษกลัวผีหลอก <C oughs> มันมาทำนี้ทำสตอ น้ำพีกแกงตํำเองจะต,ต่อซื้อเป็นถุงเป็นถุงเดี๋ยวจะได้นี่ริวด้วยไหมหนูพี่เห็นบางทีหนูก็ลงมันมีริวอยู่บนหัวอย่างเงี้ยหรือทำเล่นๆสนุกสนุกปกันเนี่ยมันไม่ตกอนะลมเย็นนะรู้สึกจะลมหนาวมาแล้วมั้งใช่ไหมทางนู้นลมเย็นไหมที่นี่ลมเย็นๆมากไขมันเลวมีอะไรมั้งแต่ที่นี่ใช้น้ำมันก็ใช้แต่น้ำมันมะพร้าว ทอดอาหารผัดอาหารทอดอาหารเอาที่มันดีๆกับสุขภาพหน่อยนะแก่แล้วไม่ได้เสียตังไม่ได้อะไรเนาะเราจ่ายตรงอยู่แล้วเราก็ไปทําบางทีถ้าปวดเมื่อยตรงไหนหน่อยบางทีก็เข้าห้องอ่าตอนที่แรกอยากจะขายของพี่ก็ไม่ได้ขายหรอกแฟนไม่ให้ขายไม่ต้องไปขายหรอกเคยเพราะว่าเคยขายตอนอยู่งเทพพี่ก็เคยขายเนาะตอนที่พี่สอนชีวิตอยู่แต่กับโรงเรียนโรงเรียนอย่างเงี้ย อยู่ขอนแก่นใช่ใช่พี่อยู่ขอนแก่นแต่ออยู่อำเภอรกระนวนอำเภอรกระนวนที่จะมาทางาได้เรื่องอกฎข้อห้ามต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คอยดูวันที่หกตุลาบอกว่าหกตุลาได้นะคะเทียมเพรอยู่บ้านเหรอเทียมเพรอยู่บ้านเหรอคะไม่ดูหลานบอกหรือหลานไปโรงเรียนแล้วเดินมาเดินผ่านมาเชิญได้เลยคะ่ะมาดูมาเยี่ยม เข้ามาพูดคุยได้นะคะจะไปหรือเปล่าเพราะว่าเคยแชร์แล้วมันไปจากเพจมานี่จะตากนี่จะไม่ได้สังเกตว่ามีไหมก็ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆก็เลยไม่ได้ทําอะไรเลยบ้านก็ซื้อแต่ที่ไว้ถมไว้แต่ที่ดูนี้สวยที่สวยทําลูกสาวสองคนก็ปาแฟนเนาะโตแล้วนี่เห็นเห็นโตแล้วจบหรือย,ยังจ๊ะ ก็ให้ที่เขาถมถมทางเข้าให้ตรงนี้ตรงนี้นะพี่ก็ว่าจะไปอยู่ไงพี่ลาออกจากพี่มาอยู่โรงเรียนนี้ได้ห้าหกปีพี่ก็เลยจะไปอยู่นู่นพี่ก็เลยย้ายไปได้กางเกงดีๆเกยบอกว่าปะปนเหมือนไทยบ้านไปอย่างเงี้ยเพราะมันอยู่สืบเนาะอากาศดีมากฝนไม่ตกเออที่นี่ก็เหมือนเราก็โอ้ฉันไม่ไปนะฉันจะอยู่นี่แล้วนะบอก ตัดสินใจเลยม,มันมันลังเลไงลังเลแต่แรกไม่งั้นก็ได้บ้านกันขยิงขยิงออกมาเหมือนเส้นพิกเข้าไปในเขา่าไปนวดยังไงก็คือผ่อนคลายเฉยๆเหมือนกับเหมือนมันอักเสบเครื่องซักผ้าให้เอาเครื่องซักผ้าให้บอกเออเอาเก็บน้ําสุดท้ายไว้เสร็จแล้วก็ห่วงกางเกยงยีนนี่แหละจะ้ะก็เลยมาหลังบ้านวนไปไม่เจอบ้างไม่เจอบ้างเป็นจุดเช็คอินค่นะนักท่องเที่ยวเข้ามาตลอดว่าแล้ว ได้ทำเลดีๆแบบน,นี้ครั้งที่สามไม่หายอันนี้คุยกันก่อนเนอาะจ้ะอันไม่หายบาดท,ทีนี้ก็เลยไปอไปซื้อโจ๊กจะไม่ใช่กระตร้โจ๊กร้อนๆอ่ะอุ่นร้อนๆแล้วก็โซดนี่คล้องคอขึ้นลื่นคอขึ้นเยอะเพราะมันจะหาย <S <S จังหวัด อุดรน่ะที่จะไปทางอุดรน่ะมันจะเข้ามาทางน้ําพองใกล้ๆก,กับน้ําพองไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัดเคยล่าสุดตอนที่มาอยู่นี่ได้ห้าหกปี